อนาคตกำหนดไม่ได้ แต่อนาคตผิววันนี้ดิฉันกำหนดได้
ใหม่ L'Oreal Future E โลชั่นดูแลผิวพร้อมวิตามิน E บริสุทธิ์ช่วยปกป้องผิวจากริ้วรอยแห่งวัยอย่างได้ผล
พิเศษกว่าโลชั่นที่เคยใช้
Future E ให้ผิวนุ่มนวลขึ้นทันที
รู้สึกได้เลยค่ะ
วิตามิน E บริสุทธิ์ทำงานลึกถึงใต้ผิวพร้อม ยู วี Filter เปี่ยมประสิทธิภาพช่วยป้องกันผิวหมองคล้ำ
เพื่อผิวอ่อนเยาว์สดใสในวันพรุ่งนี้
L'Oreal Future E ลงทุนทุกวันเพื่ออนาคตของผิวคุณ
L'Oreal คุณค่าที่ดิฉันคู่ควร
คดีเนี่ยยากที่สุดในชีวิตผม
หยุดก่อนมันตัวปลอม เชื่อเธอเหรอ เก็บมันเลย เก็บเธอต่างหาก
เธอใช้คลินิกสูตรแอคทีฟที่มีกรอบป้องกันรังแค รังแค สร้างปัญหาให้กับชีวิตจริงๆ คลินิกสูตรแอคทีฟ
อยากเปลี่ยนทุกอย่างให้นุ่มเหมือน Laurier Soft Care ใหม่ ที่นุ่มขึ้น ซึมซับเร็วขึ้น พร้อม Double Protect Line กันสิ่งเปื้อนด้านข้างถึง สอง ชั้น จึงนุ่มและมั่นใจเป็น สอง เท่า ใหม่ Laurier
เดี๋ยวนี้จะกินเพราะหิว เพราะอร่อย หรือเพราะอกหักก็ตามใจตัวเองได้ค่ะ ถ้ากินไมนัส สองถึงสี่ แคปซูลก่อนทุกมื้อ ไมนัสให้สาร Enhance ไคโตซานที่ช่วยดูดซับขับไขมันบางส่วนออกจากร่างกาย
ไมนัสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยลดสัดส่วน
คุณคิดว่าไม่สำคัญ
อย่าปล่อยให้ผิวสวยต้องมีจุดสะดุด นิเวียครีมลดจุดสัมผัสกร้านให้ทุกสัมผัสนุ่มนวลดังปรารถนา
ทุกทีทุกที
หลากหลายรสชาติความอร่อยที่เย้ายวนของครอบครัวตระกูลเปา
อาการคันจากเชื้อราใช้ทราโวเจนมีตัวยาไอโซโคนาโซ
สีสันใหม่เพื่อผมสีเข้มของคนไทยโดยเฉพาะ ใหม่ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมซันซิลโปรคัลเลอร์
สามสิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบห้าเพียงสามสิบห้าบาทกับสบู่เหลวลักซ์บิวตี้ใหม่
รับน้ำอะไรดีคะ
สั่งแล้วจากไวตามิล
รับน้ำอะไรดีคะ
สั่งแล้วไวตามิล
รับน้ำอะไรดีคะ
สั่งแล้ว
ยาบ้านจ๋า
ไวตามิลให้โปรตีนอิ่มสบายท้อง
ไปไหนมา
กลัวแล้วจ้า
อย่างนี้ต้อง ตัด
ทิวลิปแจกทองทุกเดือน แค่ตัดรูปสินค้า เขียนชื่อที่อยู่ด้านหลัง ส่งมาที่นี่ลุ้นทองฟรี วันนี้ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้
เปลี่ยนสีผมมานานแล้วค่ะ แต่เพิ่งเปลี่ยนมาใช้ Excellence ครีมเปลี่ยนสีผมสูตรปกป้องเส้นผมจาก L'Oreal Paris เชื่อเถอะค่ะ เห็นความแตกต่างจริง ๆ ดูสิคะ สีเข้มสวยเด่นชัดติดทนนาน เป็นผมขาวแนบสนิทสำคัญที่สุดเนื้อครีมสูตรอ่อนโยนของ Excellence ช่วยปกป้องเส้นผมให้นุ่มสลวยเหมือนแพรไหม จะไม่เปลี่ยนแบบดิฉันบ้างหรือคะ Excellence ครีมสูตรปกป้องเส้นผมจาก L'Oreal Paris L'Oreal คุณค่าที่ดิฉันคู่ควร
ด้วยสูตรละอองแป้งที่แห้งทันตาเห็นของ Rexona Powder Spray ปกป้องมั่นใจได้ทั้งวัน แม้จะเกิดอะไร ใกล้ๆแค่เนี้ย Rexona Powder Spray
เมื่อเมือกน้อยก่อตัวเป็นเสมหะทำให้คุณไอ คุณต้องการไบโซวอน X ใหม่รสเปปเปอร์มินต์ไบโซวอน X ผสมสองตัวยา เพื่อละลายและขับเสมหะ
หมดเสมหะก็หมดไอนะครับ
เมื่อเมือกน้อยทำให้ไอมีเสมหะไบโซวอน X ใหม่และไบโซวอนละลายเสมหะระงับไอ
พัฒนาการอีกขั้นจากสถาบันวิจัยโภชนาการนานาชาติดูเม็กซ์จากเดนมาร์กใหม่ผลิตภัณฑ์ดูเม็กซ์ชนิดซอง คงคุณค่าที่คุณวางใจ
ชนิดซองประหยัดกว่า
ยิ่งซื้อยิ่งประหยัด รับรองคุณภาพโดยดูเม็กซ์
ดูนี่สิคะ รู้สึกได้เลยว่ามี bead เม็ดเล็กๆ ผสมอยู่เพียบ
Moisturizing Beads ขจัดสิ่งสกปรกหมดจด แล้วละลายกลายเป็น Moisturizer อ่อนโยนจนคุณใช้ได้ทุกวัน
แบบเนี้ย
โฟมล้างหน้าพอนส์ผสม Natural Moisturizing Beads
ถูกใจน้องแนนค่ะ คิมบี้เปลี่ยนดีไซน์ ไม่มีเข็มขัด ใส่ง่าย ซึมซับเยี่ยม แห้ง เย็นสบาย แล้วอีกอย่างนะคะ
ราคานี่เดียวใช่ไหมคะ
ใหม่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปคิมบี้
ลาวินัส เอ เอช เอ ให้โชคเป็นชุด แค่เลือกชุดส้ม แอปเปิ้ล หรือสตรอเบอรี่ เขียนชื่อที่อยู่ติดสติ๊กเกอร์ส่งตู้ปนเจ็ดเจ็ดเจ็ดปนจบางรักกรุงเทพ จับรางวัลครั้งต่อไป สิบสอง ตุลาคมหมดเขต สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
อาชีพของดิฉันผิวหน้าต้องดูดีอยู่เสมอค่ะ การที่ได้เดินทางไปทั่วโลกทำให้ได้ยินถึงความมหัศจรรย์ของ เอ เอช เอ ในการต่อต้านริ้วรอยที่พอนส์ใช้เป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ผลการวิจัยพิสูจน์ว่า เอ เอช เอ ไม่เพียงช่วยกระชับรูขุมขน แต่ยังลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่น และจุดด่างดำได้อย่างมีประสิทธิภาพ พบความมหัศจรรย์ของ เอ เอช เอ ได้ใน Pond's Prevent and Correct Pond's Age Defying
ดื่มสปอนเซอร์ สดชื่นกระปรี้กระเปร่า สปอนเซอร์ เครื่องดื่มมีคุณค่าแต่ราคาน้ำอัดลม
เมื่อเกิดอาการอักเสบปวดกล้ามเนื้อ ใช้เอนเซนเจลมีตัวยาไดโคลฟีแนค
สีสันใหม่เพื่อผมสีเข้มของคนไทยโดยเฉพาะ ใหม่ ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมซันซิลโปรคัลเลอร์
ได้เวลาแล้ว
เย้
ยาสีฟันดาลี่ด้วยรสมิ้นท์ธรรมชาติเย็นสดชื่น พร้อมสารทำความสะอาดเปลี่ยนพลังทำให้ฟันทุกซี่ขาวสะอาดหมดจด
ดาลี่สะอาดจริงๆ
สดชื่นถึงใจ พร้อมหรือยัง
สะอาดหมดจดสดชื่นถึงใจยาสีฟันดาลี่
ธรรมชาติเปลี่ยนสีสัน วิทยาการนำ Whitening Essence จากมัลเบอรี่มาผสมในมอยส์เจอไรเซอร์ใหม่ เพื่อผิวนุ่มเนียนที่ค่อยๆขาวขึ้นอย่างอ่อนโยนเป็นธรรมชาติ Hazeline White and Natural
ผงซักฟอกที่ใช้อยู่เป็นยังไงบ้างครับ
แบบนี้ต้อง Breeze Ultra ที่ Breeze และ Electrolux ร่วมกันคิดค้นผงละลายน้ำง่ายไม่ตกค้างให้ฟองพอเหมาะผ้าจึงขาวสะอาดอย่างแท้จริง ถ้าเป็นเครื่องฝาหน้าใช้ Breeze Ultra
ภาพของรอยยิ้มเช่นนี้ จะคงอยู่ต่อไป ถ้าต่างคนต่างมุ่งหวัง ต่างพยายาม วันนี้เราจึงพยายามทุ่มเท เพิ่มปริมาณส่งออกปูนซีเมนต์ให้ได้มากที่สุด เพื่อให้ยิ้มของคนไทย คงอยู่กับเราตลอดไป บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน มองไกล ก้าวไกล
ใหม่ Carefree Comfort Slim ให้ผู้หญิงพบกับความบางพิเศษเพียงหนึ่งมิลลิเมตร บางเฉียบอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน กระชับสบายจนคุณแทบลืมไปว่ากำลังสวมใส่แผ่นอนามัย Carefree Comfort Slim ใหม่ บางสบายสดชื่นเต็มที่ทุกวี่วัน
ใหม่ ครีมอาบน้ำคัดสรร Imperial Leather ความสดชื่นที่คุณไม่เคยพบมาก่อน ครีมอาบน้ำคัดสรร Imperial Leather โลกใบใหม่ของความสดชื่น
ไม่ต้องห่วงพี่มีโทรศัพท์ฮะว่าไงนะไม่มีสัญญาณเลยนี่มีข่าวดีลงไปซ้อมเต้นกันก่อน
พี่เก่าเวลาเดินแล้วไม่ลงเลยนะ
จะไปไหน เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้ว <laughs> เฮ้ยช่าง ซ่อมรถที่เก่าด่วน คือรถ
พัฒนาต่อเนื่องทั่วไทยปลอดภัยไม่ถูกจูนเซลลูล่าเก้าร้อย
หลังสระผมทุกครั้งอย่าลืมหนึ่งขั้นตอนสำคัญกับ Lavinus Treatment ชนิดสเปรย์ที่ไม่ต้องล้างออก
Lavinus เอ เอช เอ จะซึมซาบสู่ทุกเส้นผมให้ผมนุ่มสวยจนคุณแปลกใจ
ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ
ใหม่ ออร์แกนิกสูตรปกป้องมลภาวะ ดูแลตั้งแต่รากหัวใจของเส้นผม จนมลภาวะหยุดความสนุกของชีวิตเส้นผมไม่ได้
ออร์แกนิกสูตรปกป้องมลภาวะ
พับแบบเติมเปลี่ยนเป็นขวด พับขวดเติมใหม่ไม่หกและเธอ
ราคาเท่าเดิม
ให้ผ้านุ่มจัง
พัฟเพื่อผ้านุ่มยิ่งขึ้นหอมยิ่งกว่า
ขอแนะนำ รายการสุดประหยัดซื้อไทยชูรสตราชดาขนาดหนึ่งปอนด์ขายคู่จานพวงปากกาสุดสวยลายใหม่ขอบทองราคาพิเศษ สี่สิบสี่ บาทประหยัดถึง สิบ บาทวันนี้ถึง สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สวยอย่างนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ
เขาไปทำอะไรมา ไม่แต่เมื่อก่อนไม่เป็น
แต่สวยจริงๆนะเนี่ย ทำผมใหม่
สวยผิดปกติเลยกินอะไรมาจีบดิจีบดิ
จีบอะไรอะสวยขนาดนี้จีบติดอะ
ใช่ได้ใช่ได้
ปิดหน้า
เพียงแค่ผิวขาวขึ้นก็ทำให้คุณสวยขึ้นได้ ผิวค่อยๆขาวเนียนสดใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติใน หก สัปดาห์ Pond's Skin Lightening Moisturizer จากสถาบันวิจัยพร
ทุกหยดของน้ำมันเครื่องเชลไฮเล็กซ์มาจากการวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เคลือบเกาะแน่นทั่วถึง ปกป้องทันทีให้พลังเต็มที่เสมอ เชลไฮเล็กซ์
ธุรกิจไปได้สวย เล่นกีฬาก็สวย ข้างนอกก็สวย ภายในก็สวย สู้แดดสู้น้ำก็สวย Tell Me Two Way Powder Tell Me เครื่องสำอางที่กล้าท้าพิสูจน์ความสวย แล้วคุณล่ะ คาร์ลสเบิร์กผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบสาม ขอท้าให้ทายจำนวนเหรียญทองของนักกีฬาไทย เพื่อชิงรางวัลมูลค่ากว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาท ส่งคำตอบพร้อมฝาขวดและชื่อที่อยู่ตามกล่องรับชิ้นส่วน หมดเขต สามสิบ พฤศจิกายนนี้
สีสันใหม่เพื่อผมสีเข้มของคนไทยโดยเฉพาะ ใหม่ ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมซันซิลโปรคัลเลอร์
ใหม่ Citra White ครีมอาบน้ำ ผสมวิตามิน บี สาม และ ยู วี Filter ใช้เป็นประจำคู่กับ Citra White Lotion เพื่อผิวขาวสวยสมบูรณ์แบบ
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ต้องพบเจอ เพราะเธอและฉันไม่เหมือนใคร เด่นกว่าใคร
Citra White ครีมอาบน้ำ
ผ่านค่ะ ผ่านค่ะ ผ่านค่ะ
ฟิตเน่คอฟฟี่แก้วนี้ที่ชมพู่รอมานาน ผ่านค่ะ มีแก้วนี้ถึงมั่นใจ
ฟิตเน่คอฟฟี่กาแฟปรุงสำเร็จ สูตรหนึ่งผสมสารสกัดจากถั่วขาว และสูตรสองผสมคอลลาเจน
ภารกิจหนึ่งก่อนนอนในบางวันของดิฉันค่ะ
ด้วยพริกไทยดำและสารสกัดจากผลส้มแขก ดอกคำฝอยและใบมะขามแขก ที่ทำงานขณะที่คุณหลับ ยาแคปซูลสมุนไพรฟิตเน่ ทานก่อนนอน เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ช่วยระบายเมื่อมีอาการท้องผูก ห้ามใช้เป็นยาลดความอ้วนหรือยาลดน้ำหนัก
เดี๋ยวนี้ฉันมั่นใจ ไม่กังวลเรื่องผ้าอนามัยห่อตัวแล้วค่ะ Whisper Extra Dry ใหม่แบบปีก มี Dry Weave และแผ่นซึมซับยึดติดกันทั้งแผ่น จึงซึมซับมั่นใจไม่ห่อตัว แห้งสะอาดแม้ด้านข้าง Whisper Extra Dry แบบปีก
แม่บอกว่าตอนเด็กนะ ช่างฝันเชียร์ เดี๋ยวนี้ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะ เมื่อก่อนอะไรก็ได้ สบายสบาย กลัวจิ้งจกค่ะ ยังไม่รวยค่ะ ยังแอบขอเงินแม่อยู่เลย กลัวห่างเหินน่ะ <laughs> มีเรื่องให้คิดให้ห่วงทุกวันเลย มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ห่วงเลย แต่กลับมั่นใจ โมเดสไงล่ะ
โมเดส ปกป้องยิ่งกว่ามั่นใจยิ่งขึ้น
เมื่อแพทเจอเรื่องท้าทาย แพทก็พร้อมทำเต็มที่เสมอ ถึงจะเป็นวันนั้นของเดือน แพทรู้ว่าแพททำได้
ด้วยโมเดสใหม่กับเทคโนโลยี Fast Lock Pocket ล็อกของเหลวด้านข้างทันที สกัดกั้นการซึมเปื้อนก่อนถึงขอบ ปกป้องรอบด้านมั่นใจยิ่งกว่า
หนักแค่ไหน แค่มีโมเดส แพทก็มั่นใจค่ะ
โมเดสใหม่ การปกป้องที่เหนือกว่า
ถึงจะเป็นวันนั้นของเดือนก็ไม่มีอะไรมาหยุดแพทได้ ไม่ว่าท่าไหนแพทก็ลุยได้อย่างมั่นใจ เพราะโมเดสใหม่ที่มี Total Protection สาม ประการ ป้องกันการซึมเปื้อน จัดการกลิ่นอับชื้น และนุ่มสบาย ปกป้องให้มั่นใจยิ่งขึ้น
ทางนี้ลูก ลูกแพท
ดีนะคะที่ใช้โมเดส โมเดส ครบทุกการปกป้องที่เหนือกว่า ช่วงนั้นของเดือนแพทนอนไม่ค่อยสบาย เพราะต้องคอยระวังท่านอน
ใหม่โมเดสสำหรับกลางคืนที่มี Night Guard แผ่นปกป้องด้านหลัง พร้อม สิบแปด แนวกันเปื้อนสกัดกั้นของเหลวในทุกทาง ให้คุณไม่ต้องพะวงหลัง จึงหลับสบายทั้งคืน
แพทมั่นใจท่าไหนก็ไม่เปื้อน เพราะแพทใช้โมเดสสำหรับกลางคืน
งานเยอะเลยค่ะ
ไม่มีสะดุด ลุยได้ทุกเรื่อง ใหม่วีต้าบาลานซ์มีควินสกัดเข้มข้น เป็นแหล่งของวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิดที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน อืม อร่อยเข้มข้น สามารถสยาใหม่แบรนด์วีต้าบาลานซ์
ที่ยังลันลาได้อยู่สิคะ
หอม แบบไม่ธรรมดา แซ่บแบบลีลาทะเลหม้อไฟ ใหม่ ยำยำจัมโบ้ต้มยำทะเลหม้อไฟ ยำยำจัมโบ้